แล้วก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยนะคะขึ้นไปอยู่ในเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วหลังจากที่ปล่อยเพลงไม่นานนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราให้เวลาอีกสักหนึ่งเพลงก็แล้วกัน ให้น้องหยินน้องวอเขาเตรียมตัวโฟนอินด้วยนะคะ รวมไปถึงคุณผู้ฟังทางบ้านที่เป็นตัวแทนของหมูยอที่จะมาพูดคุยกับหยินวอสายที่วันนี้โชคดีโทรติดเพราะว่าเดี๋ยวหยินวอเขาจะอยู่ในสายกับเราด้วยนะคะ สวัสดีคุณน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ คุณน้ำ
ค่ะ
คุณน้ำรู้จักหยินวอมากี่ปีแล้วคะรวมๆแล้ว
รวมๆแล้วก็เกือบจะปีหนึ่งแล้วค่ะก็ประมาณ8-9 เดือนได้แล้วค่ะ
8-9 เดือน
ใช่
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณน้ำเนี่ยแบบว่า กลายเป็นหนึ่งในหมูยอ
ก็คือหนูแบบไปดูซีรีส์เหมือนเห็นซีรีส์ผ่านแบบในไอจีอย่างเงี้ยหนูก็กดเข้าไปดูก็รู้สึกว่าเออหนูต้องไปดูแล้วแหละแล้วก็เลยดูแล้วก็ชอบ มากๆเลย
แล้วล่าสุดได้ฟังเพลงอ้อนไม่เก่งเขาหรือยังคะ
ฟังแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ ฟังหนูดีดีมากคือพัฒนาการร้องของน้องคู่ก็คือดีขึ้นมากๆเลยใช่
อ๋ออ่ะหนึ่งเราชมเรื่องพัฒนาการการร้องแล้วดู MV หรือยัง
ดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็หยินวอเขาก็บอกว่าคือใน MV ก็เหมือนเขาเหมือนผู้หญิงเขาก็เป็นตัวแทนของหมูยอทุกคนใช่
หมายถึงว่านางเอก MV เป็นตัวแทนของหมูยอทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ได้แบบว่าเฮ้ยได้ใกล้ชิดหยินวอแบบนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูเขินหรือหนูตื่นเต้นหรือไงลูกน้ำ
หนูตื่นเต้น
หนูตื่นเต้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราให้หยินวอนะคะมาพูดคุยกับเราหน่อยอยู่ในสายกับเราแล้วหยินวอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
หยินวอนะน้ำ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะ เป็นไงบ้างอยากบอกอะไรพี่ๆเขาไหม
ก็หนูก็อยากบอกว่าขอให้พี่ๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ
ค่ะ
ก็ กินของอร่อยๆนอนพักผ่อนให้เยอะๆก็วันไหนที่ หมดกำลังใจหรือเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้หมูยอทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่ ตรงนี้เสมอ ค่ะแล้วก็ ขอให้ที่สำคัญเลยก็คืออยากให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ
ได้เลยครับ
เป็นไงบ้างหยินวอ
ครับ
จะร้องไห้
ปลื้มปริ
ดีดีครับ
วันนี้ได้มาหาหยินวอไหมเห็นวันนี้มีแบบว่าโหกองทัพหมูยอมาอยู่ที่หน้าตึกแกรมมี่ด้วย
อ๋อวันนี้หนูไม่ได้ไปค่ะแต่เมื่อวานไปมาค่ะ
อืม
มันไปไหนมา
เมื่อวานไปที่ลิโดค่ะตรง
อ๋อเมื่อวานหยินวอไปลีโดมาเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค น้ำถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าน้ำมีโอกาสนะพี่อยากให้น้ำไปดูไม่รู้ว่าจะมีใครที่อัดไว้ทันหรือเปล่าคือตอนนี้เสียงหยินวอเขาชัดมากชัดจนแบบเราแปลกใจว่าทำไมเสียงจากโทรศัพท์มันชัดขนาดนี้เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์นะวันนี้หยินวออยู่กับเราในสตูนะคะสวัสดีน้องหยินน้องวอค่
ค่ะ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีครับ
รับ ต้อง
อุ้ย
ยกไมค์ไปป่ะครับ
มาเลยมาเลยมาเลยใครฟังอยู่เปิดกล้องมาดูเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หยินวอ
สวัสดีค่ะ
น้ำเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นตัวแทนหมูยอนะ
อ้าวไมค์นี้ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> อยากถามอะไรพี่ๆเขาไหมคะสำหรับเพลงอ้อนไม่เก่งวันนี้เขามาปล่อยซิงเกิลนี้ด้วย
เออ
ช็อกอยู่
มันตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นให้หยินวอทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่า
ครับสวัสดีคนที่กำลังฟังแล้วก็กำลังดูพวกเราอยู่นะครับ
ครับ
นั่นแหละ
ครับผม
สบายดีไหมครับ
อุ้ย
ถามพี่เหรอคะ
อันนี้
<laughs> ทุกคนแล้วแต่ว่าเขาตอบกลับมาไม่ได้นะ
แต่เขาตอบไม่ได้ครับ
ให้เขาไปตอบใน #efmfandomx อ้อนไม่เก่งละกัน เนาะอ่ะวันนี้เรามาพร้อมกับหนึ่งซิงเกิลใหม่อ้อนไม่เก่งเดี๋ยวก่อนนะจะบอกว่าวอเนี่ยก่อนหน้านี้มีซิงเกิลวอแวร์
ใช่ครับ
แล้วหยินทำไมเราถึงเพิ่งมาร้องเพลง
ทำไมถึงเพิ่งมาร้องล่ะครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่เพิ่งมาฝึกร้องเพลงได้ไม่นานครับก็เลยแบบไม่คิดที่จะอยากมีซิงเกิลตอนนี้เพราะว่ายังไม่มั่นใจฝีมือตัวเอง ใช่แล้วทีนี้แบบแฟนๆเขาอยากให้มีซิงเกิลคู่
ค่ะ
แบบ request กันมามากแล้วเราก็จะนิ่งเฉยก็ไม่ได้ก็สักหน่อย
นิ่งเฉยไม่ได้ชอบคำนี้ <laughs> แล้ววอมีส่วนในการช่วยหยินบ้างไหมเพราะว่าเราถือว่ามีประสบการณ์มาก่อนวอแวร์ของเรานี่ก็โอ้ยคน ร้องตามกันได้แบบสนั่นหวั่นไหวเหมือนกันนะ
ครับเออ
เขาถามวอครับ
เอาเหรออ๋อช่วยอะไรอ่ะ จริงๆก็ จริงๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะจริงๆเขา
ไม่ช่วยเพื่อนเลย วอ
<laughs> เพราะว่าผมก็ ตัวเองก็ยังจะแทบเอาไม่รอดนะ
บ้าบอ
แต่ว่าเขาไปเรียนร้องเพลงมาด้วยไปซ้อมอะไรมาพอเข้ามาแล้วก็ เราช่วยในเรื่องของเขาเป็นคนที่เนื้อเสียงใหญ่แล้วส่วนตัวผมเป็นเนื้อคนที่เนื้อเสียงแบบ แหลมๆขึ้นโทนสูงอะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยช่วยเขาในการแบบปรับมาเพลงมันอยากให้อารมณ์มันเท่ๆแบบละมุนละมุนอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องทำให้เสียงตัวเองแบบเพื่อให้เข้ากับเขามันจะได้ไม่แตกแยกเกินใช่ครับ
อ๋อ ให้มันแบบ balance กัน อ๋อ โอเคนะคะแล้วก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้เล่าที่มาของเพลงนี้หน่อยเล่าให้น้ำฟังเล่าให้พี่แนนฟังแล้วก็ ชาวหมูยอทุกคนฟังว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกับอ้อนไม่เก่ง
เชิญครับ
อุ้ยฉันชอบเวลาเขามองกันมากเลยอ่ะ
เชิญครับ
ก็ที่มาใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละที่บอกว่าเห็นคน request มาเยอะว่าเราอยากให้เรามีเพลงคู่
เออ
แล้วก็เลยไปคุยกับผู้จัดการว่า เอ๊ะ เราทำเพลงคู่กันไหม
เออ
คราวนี้เป็นเพลงคู่เพลงแรกด้วยก็เราก็เลยคิดว่าเราอยากมีส่วนร่วมในเพลงนั้น แล้วอยากเป็นคนที่คิดเนื้อหาของเพลงนั้นเอง
ค่ะ อ๋อหยินวอเป็นคนที่ปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็เลยไปคุยกับพี่ที่เป็นคนแต่งเพลงให้เราพี่เอฟูครับว่าอยากได้เพลงความหมายประมาณนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
นั่นแหละ แล้วก็คุยเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะ ทำยังไงแบบความหมายมันจะสื่อไปยังไงเราก็เลยพูดคิดกันว่าเราอ่ะมันทำอะไรให้กันเยอะแล้ว
อืม
ไม่น่าจะเพลงสื่อถึงกันแล้วเราก็เลยคิดว่า
อืม
เอาเพลงเนี้ยให้เป็นตัวแทนของพวกเราที่ทำให้ แฟนคลับทุกคนหรือทำให้คนที่มาฟังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เอาน้ำทำไมน้ำเทหยินวอ
เอา ตัดสายเลยแบบ
ไม่ฟังแล้วพูดนาน
ไม่หรอกเราว่าน้ำอ่ะจะวางสายเพื่อจะไปดูไลฟ์
อืม
เพื่อเขาอยากเห็นหน้าหยินวอแล้วส่วนตัวแล้วเราสองคนพอร้องเพลงอ้อนไม่เก่งแบบเนี้ยก็ต้องมีคำถามแหละว่าเราสองคนเป็นคนอ้อนเก่งไหมคะ
อืม
ก็ไม่ไงครับก็เลยเป็น
จึงเป็นที่มาของเพลงนี้หรือเปล่า
ใช่เป็นที่มาของอ้อนไม่เก่ง
และถ้าเทียบกันสองคนหยินกับวอใครอ้อนเก่งกว่ากัน ถ้าต้องอ้อน
ไม่ ไม่ใช่ผม
เออผมว่าเป็น ให้เป็นผม
เป็นวอ
เพราะว่ามันอ้อนแล้วได้ประโยชน์ไงเกิดประโยชน์ ใช่ใช่ใช่ผมไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะผม
เออ ค่ะ
แบบอ้อนหลาย ๆ คนที่เพื่อจะให้ได้ประโยชน์มาอะไรเงี้ย ในการเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่แบบ
เออ อ้อนแบบน่ารักน่ารัก
แต่ผมจะเป็นอ้อนแบบหน้าถีบนะ
หยินน่ะเหรอ
ผมอาจจะเป็นอ้อนในอีกเวนึงอาจจะเจ็บตัวได้
อาจจะอ้อนแบบอ้อนอย่างอื่นนะคะที่ไม่พูดออกอากาศไม่ได้นะคะ
อ้อน
เบื้องหลังนอกจากพี่เอฟูแล้วเห็นได้พี่กอฟโปสการ์ดมาเขียนเนื้อร้องให้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
อืม
เราเคยร่วมงานกับพี่กอฟมาก่อนไหมคะ
ไม่
น่าจะงานนี้แหละครับ
ไม่ ในงานนี้งานแรกครับ
อืม แล้วตอนครั้งแรกที่เราได้ฟังมันเกิดจากเพลงนี้มันเกิดจากไอเดียเราแล้วพอเราได้ฟังเนื้อร้องทำนองถูกใจเลยไหมหรือว่าต้องมีปรับแก้อะไรนานไหมคะ
ถูกใจเลยครับ ถูกใจในเรื่องเนื้อร้องเลยเพราะว่า
อืม
มันสื่อได้ดีมากครับ
อืม
ถึงเราแบบ บางทีเราก็ไม่ได้คิดว่าเพลงมันจะออกมาตรงขนาดนี้ตรงที่เราบอกว่า
อืม
เรากับแฟนคลับหรือว่าคนที่มา ให้กำลังใจเราอะเราไม่ค่อยแสดงออกแบบบอกรักเขา
ค่ะ อ่า
อะไรเขาแล้ว โดยเฉพาะกันเองเนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยครับ
อืมอืม
อือฮึ
ใช่
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของแบบ อ้อนไม่เก่งแต่ว่า ก็รักมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ถือว่าแบบเพลงนี้ก็เขียนมาได้แบบตรงใจทั้งคู่ส่วนของ MV ล่ะคะถ่ายกันนานไหม
ถ่ายวันหนึ่ง
หนึ่งวันครับหนึ่งคิวเต็มเต็ม
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงต้องใส่สีฟ้าตลอดเลยอ่ะ อันนี้สงสัยส่วนตัว ให้หยินตอบบ้าง
<laughs> ได้
หยินอยากกินแรงวอ
ได้ด้วยความที่เป็นสีฟ้าครับคือเราเป็น brand am ของ Laneige ครับ <laughs> แล้วก็เลยแบบว่าให้มันตรงธีมครับผมแล้วเขาก็เป็นสปอนของ
อ๋อ โอเคเป็นแบรนด์หนึ่ง อ๋อ
MV นี้ด้วยในส่วนหนึ่งอะไร
อืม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 แล้วเพลงนี้มีท่าเต้นด้วย
ครับ
มันเป็น
ใช่
challenge อะไรด้วยหรือเปล่าคะท่าเต้นตอนนี้
มีให้
ก็มีให้เกิดคือเป็น
ไปเต้นใน TikTok นะครับ
กิมมิคครับคือเหมือนทางผู้จัดการเขาก็แบบว่าไม่อยากให้ปล่อยเพลงเฉยๆอะไรเงี้ยก็อยากให้มีได้ลูกเล่นกันบ้างเป็นท่าเต้น
เออ ค่ะ
ใช่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มงานให้เรา นะครับ
<laughs> แล้วเราฝึกเต้นนานไหมเดี๋ยวขอดูความพลิ้วหน่อยเฮ้ยคือวอพลิ้วเหมือนกันนะวอ
อุ้ย <laughs> จริงเหรอครับ
อืม หยินชอบเต้นอยู่แล้วไหมคะ
ผมส่วนตัวชอบนะถ้าแบบมันเป๊ะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในระหว่างฝึกก็จะมีความกังวลท่ามากคือผม
เออ เขิน
มาเป็นคนที่ ชอบคิดว่าท่าต่อไปคืออะไรแล้วหน้าผมจะกังวลตลอดเวลา
เออ
ผมจะโดนครูเต้นทุกที่บอกว่าเวลาเต้นยิ้มไว้เลย
เออ
ยิ้มค้างไว้เพราะถ้าเกิดผมไม่ยิ้มค้างไว้หน้าผมจะแบบเฮ้ยท่าอะไรต่อวะ
เออ
สีหน้ามันก็จะไปเต้นแบบหน้าเครียดๆเลย
เออเออ เออแต่ว่าเราเข้าใจนะบางทีมันก็เป็นหลายท่าเนาะมันจะจำมันก็ยากเหมือนกันอะ
ก็เป็นผลอยู่นะว่าในทวิตเตอร์มีคนแบบให้ว่าเอ้ยน้องยินดูเต้นแล้วมีความสุขจังเลยชอบก็เอาทางนี้อ๋อเปล่าครับผมโดนบังคับให้ยิ้มอ่ะ <laughs> ผมโดนบังคับให้ยิ้มแล้วเต้นเลยครับ
เออเอออ่ะโอ เค เวลาเรามีน้อยเหลือเกินอยากคุยกับน้องให้นานกว่านี้นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในแท็กต่อแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวทาง IG ของ EFM Station เนาะเราสามารถเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวเราใช้น้องเต้นแบบเต็มๆเลยให้หยินวอฝากเพลงนี้กับชาวหมูยอแล้วก็ชาว EFM หน่อยค่ะ
ก็ อยากฝากเพลงนี้ครับเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราเลย
อืม
ที่ทำแล้ว ซึ่งเราตั้งใจทำให้ทุกคนได้ฟังจริงๆอ่ะไม่ใช่เฉพาะหมูยอแต่ว่าทุกคนที่ขาดกำลังใจหรือต้องการ
อืม
ฟังเพลงที่มีเนื้อหา
แบบ positive อะใช่ไหมแบบดี
positive อะครับ
อืม
ก็อยากให้ฟังอยากให้มันเป็นเพลงที่แบบไม่ได้มาฟังเพราะพวกเราแต่ว่ามาฟังเพราะเพลงมัน
ค่ะ
ๆความหมายดีด้วยอะไร
ความหมายดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ใช่ก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็
ม
สามารถดู MV ได้ที่
ทาง YouTube
ทาง YouTube Channel Rookie Music นะครับแล้วก็สามารถไปฟังได้ที่
อืม
ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางครับหรือถ้าอยากจะขอในคลื่นก็ขอได้ที่คลื่นเนาะ
สตรีมมิ่ง ทุกช่องทาง
FM ก็ขอได้เนาะ
เออออนไม่เก่งเนาะ
ใช่ใช่ ขอมาเลย ครับผม
เปิดถ้าเขาไม่ขอก็เปิดให้หน่อยครับ
นี่ขนาดบอกว่าอ้อนไม่เก่งนะ เออ ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราขอไปอ่านไปส่องแท็กนิดนึงก็แล้วกันนะคะ มีบอกว่าเขาน่ารักกันจังเลยค่ะ ถามกี่ครั้งก็พี่วออ้อนเก่งกว่า เรามันโดนอ้อนบ่อยอะยิน อย่ามาขิงได้ป่ะ
อ้าว คุณโกรธอะไรผมวะเนี่ย
เออนะอ่ะเดี๋ยวเราไปตามส่องกันต่อได้นะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณหยินวอมากๆเดี๋ยวเราฟังเพลงนี้พร้อมกันเลยละกันกับอ้อนไม่เก่งนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณน้ำด้วยนะคะที่สายหลุดไปก่อน
ยืนอยู่ตรงนี้ขอแค่เพียงเฝ้ามอง ไม่ได้เรียกร้องว่าต้องสำคัญ แค่ได้ใกล้ชิดเท่าที่เธอต้องการ หน้าที่ของฉันมัน ก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายพอจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ เธอก็ยังมีฉันคอยดูแล อาจไม่หวานรักฉันแค่นานแค่
แน่
ไหน อาจเป็นเพียงครั้งเดียวที่บอกรักเธอ